ได้ไปซื้อหมูสามชั้นมาครับผม นี่ หมูสามชั้นเกรดเอเลยครับ อันนี้ก็เป็นสันเนื้อแล้วก็ มัน แล้วก็มันติดหนังครับหมูสามชั้น ว่าสิเอามาเฮ็ด หมูกรอบครับผม เฮ็ดหมูกรอบใส่กับ ไอ้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม นี่ครับ เรามาเริ่มวิธีการเฮ็ดนำกันเลยครับ ครับขั้นตอนแรกนี่เราก็มาจิ้มหนังกันเลยครับผม จิ้ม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 ให้มันพุ้นทั่วเลยครับผม เพื่อว่าเวลาเราไปทอดเนี่ย มันสิได้พองมันสิได้สวยครับ จิ้มให้ทั่วเลยครับผม จิ้มให้มันทะลุหนังลงไปฮอดชั้นไขมันเลย จิ้มให้ทั่ว แฮ่งจิ้ม หลายเท่าใดแฮ่งดี ครับ ครับ อันนี้การจิ้มก็คือแล้วเรียบร้อยแล้วครับก็คือพุ้นหมดแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาสิเอาหมูเนี่ย เอาด้านผิวหนังมันเนี่ย ไปแช่น้ำส้มก่อนครับผม ก็เฮาก็เทน้ำส้มใส่ถาด เอาไว้เลยครับ ก็สมควรครับพอมันท่วมหนังนี่ละ โอเคครับ นิดหน่อยก็น้ำส้มก็ใส่แล้ว เก็บจนพุ้นนี่ก็ เอาด้านผิวมันลงหาน้ำส้มครับ แช่น้ำส้มไว้ครับ
30 นาที
ประมาณ 30 นาทีครับผม ครับนี่ก็แช่น้ำส้มสายชูมาได้ประมาณ 30 นาทีแล้วครับ ถือว่าปิดพอแล้วครับผม วางใส่ถาดใหม่ครับ เดี๋ยวเราก็มาหั่นเลยครับผม หั่นให้เป็นชิ้นครับตามยาวเพื่อว่าสะดวกในการนำไปปรุงอาหารครับผม
ใหญ่กว่านั้นก็ได้ เห็นบ่เคยคนเข้าไป อย่าเอาลงลึกแฮง
ก็พอประมาณครับ ถ้าว่าเราไปทอด หยังมันก็สีฟูกรอบขึ้นมาสวยเป็นแผ่นครับผม นี่ครับประมาณนิ้วนี่ละแต่ละแผ่นนี่ ครับหลังจากที่เรากรีดเป็นชิ้นแล้วเรียบร้อยเราก็ทาเกลือเลยครับผม
เล็กน้อยอย่าเข้มแฮง
ครับพอประมาณครับผม ทาเกลือทาลงไปเลย
สองด้าน
ทาสองด้านเลยครับผม โอเค ทาเกลือเสร็จแล้วก็นำไปตากแดดครับ ถ้าบ่มีแดดก็ผึ่งลมไว้ครับผม ครับนี่หลังจากที่เราตากแดด อยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วครับนี่ก็ได้เป็นจังซี่แล้วครับผม สิเฮ็ดหมูกรอบ ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำเข้าครับเรามาเบิ่งหม้อทอดไร้น้ำมันกันเลยครับที่สิเฮ็ดหมูกรอบครับผม นี่ก็หม้อซื้อมาใหม่ครับ ซื้อมาจากโลตัส เพราะว่าถ้าซื้อมื้อนี้ ได้1,000 กว่าบาทแต่ว่าถ้าซื้อมื้อหลัง เขาสิเพิ่มเป็น 2,000 แต่ว่าตัวไม่อีหลีหรอกครับเห็นว่ามันลดราคาก็เลยซื้อนี่ครับ นี่ละหม้อที่สิเฮ็ดหมูกรอบ เขาก็มีบอกครับรายการเมนูอาหารนี่ นี่ครับ นะ นี่ครับรายการอาหารที่เขาบอกก็สิเฮ็ดตามที่สเปคเขาบอกเลยครับผม มันมีอุณหภูมิบอกเวลาบอก มีไก่มีหมู มีเฟรนช์ฟรายนี่เขาบอกนี่ครับ เอาหม้อไปล้างกัน ครับ นี่ก็คือชิ้นส่วนของหม้อทอดไร้น้ำมันครับอันนี้ก็ที่เป็นภาชนะตรงที่ใส่หมูครับผม อันนี้ก็เป็นตัวรองน้ำมันครับ นี่ ใส่สีแล้วก็ใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลย หมูลงไปในหม้อครับ จัดสวยๆ หมูกรอบสิกรอบงาม เข้าตู้เลยครับ เสียบปลั๊กไป
อันนี้ของเราเฮ็ดอิหยังพ้อ ของเราเฮ็ดอันใด
โอเคตั้งเวลาเลย
หมูกรอบคืออันใดเหรอ
ตั้งอยู่อันตัวนี้สิเป็นกระดูกหมู นี่
อ๋อ 200 องศา 6 ถึง 10 นาที
สิตั้งไว้อยู่เอาไฟอ่อนๆบ่แรงปานใดเราก็สิตั้งอยู่ประมาณ160ใช้เวลา200ก็ประมาณ20 นาที 15พอเนาะโอเค ถึง15นาทีเฮามาเบิ่งกันครับ หม้อเริ่มทำงานแล้ว
อันนี้ใส่เที่ยแรกเลยเด้อจ้ะ
เออแม่
ทดสอบไปนำ
หม้อไหม้หม้อไหม้ ครับนี่ก็ถึงกำหนดเวลาเฮาเปิดเบิ่งแล้วครับ ประมาณ15นาทีที่เฮาตั้งไว้แล้วเบิ่งหน้าตามันสิเป็นจั่งใดครับ แอนอ๋อ ออกมาจั่งซี้
โอ
ก็
้
ตอนนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้แหน่นิดหน่อยครับคือว่าเราต้องกลับข้างครับผม ต้องกลับข้าง
เออ
กลับข้างไหมครับ ครับ
โอ้โห
โอเคกลับข้างแล้วใส่เข้าไปอบต่อครับ
เที่ยนี้เอา200องศาจ้ะ
200องศาตั้งไป15 นาที
สิบ อือ
โอเค นี่เราพลิกข้างใหม่ ครับเรามากลับหน้าหมูกรอบกันครับผม นี่โอเค หน้ากัน เอาข้างหลังขึ้นอีกรอบนึง โอเค
แข็งโป๊ก
ตัวไปอีก ประมาณ20นาที ครับนี่ก็ครบเวลาที่มันสุกแล้วครับผมเอามาเบิ่งหน้าตามันเลยครับเป็นจั่งใดครับ แอนโอ้โห
โอ
สวยมากเลยค้รับผมหมูกรอบ จาก หม้อทอดไร้น้ำมันครับนี่หมูกรอบมาแล้ว อย่างสวยเลยครับ
อืม
นี่ สวยมากเลยอันนี้ก็ผ่านการทอดมาอยู่ประมาณข้างละ40กว่านาทีครับ40กว่านาทีแล้วก็พลิกข้างเอาข้างหลังขึ้นครับ หน้าตาออกมาเป็นจั่งซี้แหละครับ แล้วก็เราก็มาเบิ่งว่า น้ำมันที่ได้จากการทอดเนี่ย มีหลายปานใดนี่ครับ
โอ้
นี่คือน้ำมันที่ ออกจากหมูกรอบที่เราทอดนี่ครับ นี่ครับผม หลายเติบน้ำมันนี่เราก็ ไปใส่กับการประกอบอาหารได้เลยครับผม เป็นน้ำมันหมูชั้นเยี่ยมเลยครับ นี่
รีดน้ำมันได้อย่างหลายเลยเนาะ
นี่ น้ำมันออกจากหมูกรอบครับผม เอามาเบิ่งเลย หมูกรอบ หมูกรอบเรียบร้อย ครับ นี่ก็หมูกรอบเฮาก็เสร็จสรรพเรียบร้อย เฮาก็สามารถที่สิหั่นไปเฮ็ดคะน้าหมูกรอบ หรือว่าเฮ็ดเกี่ยวกับหมูกรอบ เกี่ยวกับการปรุงอาหารชนิดอื่น เป็นกะเพราหมูกรอบเองนะครับผม รสชาติกะอร่อยมากเลยครับ โอเค มาซิมเบิ่งนำกันครับ หมูกรอบจากเตาหม้อทอดไร้น้ำมันครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม รับรองว่าเฮ็ดได้แน่นอน หม้อทอดไร้น้ำมัน หมูกรอบทำได้สวยมากครับ
สูตรนี้บ่ได้ต้ม
สูตรนี้บ่ได้ต้ม ใส่หมูสด เฮ็ดได้เลยตามสูตรที่เฮ็ดนั่นแหละครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม